โอเคครับ มาดูกันเลย ตารางที่ดูซับซ้อนแบบนี้ เราจะทำให้อ่านง่ายๆกันครับ เห็นแวบแรกอาจจะงงๆนะครับ แต่จริงๆ แล้วมันมีรูปแบบของมันอยู่ ไม่ซับซ้อนเลย เป้าหมายของเราก็คือทำให้ข้อมูลเยอะๆ เนี่ยกลายเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายๆ ครับ อย่างแรกเลย ใครเจอกับใคร ง่ายๆ ครับ ทีมซ้ายคือเจ้าบ้าน ทีมขวาก็ทีมเยือน ทีนี้มาถึงหัวใจหลักเลยครับ แต้มต่อหรือ H D P มันคือการทำให้เกมสูสีขึ้น แล้วตัวเลข H D P พวกนี้มันบอกอะไรเราบ้าง มันคือตัวบอกว่าทีมต่อต้องชนะกี่ลูกครับ อย่างแต้มต่อ ศูนย์จุดห้า หรือครึ่งลูกเนี่ย ทีมต่อต้องชนะเท่านั้นครับ เสมอไม่ได้ ส่วนครึ่งควบลูกหรือ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง ถ้าชนะแค่ลูกเดียวก็ได้เงินแค่ครึ่งเดียวนะครับ แล้วถ้าเป็นต่อหนึ่งลูกเป๊ะๆชนะหนึ่งลูกก็แค่คืนทุนครับ ไม่ได้ไม่เสีย มาดูเรื่องเงินเงินทองทองกันบ้างครับ เลขบวกคือกำไรที่จะได้ ส่วนเลขลบคือเงินที่เราเสี่ยง นอกจากจะทายผลแพ้ชนะแล้วเนี่ย ยังมีการเดิมพันแบบสูงต่ำด้วยนะครับ ง่ายๆเลยครับ แค่ทายว่าประตูรวมของทั้งสองทีมจะมากกว่าหรือน้อยกว่าเลขที่กำหนด โอเค ฟังดูเหมือนจะเยอะใช่ไหมครับ อาจจะจำยากนิดหนึ่ง แต่ไม่ต้องห่วงครับ เรามีสูตรโกง สรุปทุกอย่างให้ในหน้าเดียวเลย นี่แหละครับ คือคัมภีร์ของเรา ทุกอย่างที่พูดมาอยู่ในตารางนี้หมดเลยจำอันนี้ได้ก็พอ อ่ะ ลองเอาสูตรมาใช้กับตัวอย่างจริงกันดูครับ อังกฤษเจอเยอรมัน เห็นไหมครับ พอเราเข้าใจตัวเลขแล้ว มันก็เหมือนการอ่านเรื่องราวที่ตลาดคาดการณ์ไว้นั่นเอง